สวัสดีค่ะ พี่กิกกี้นะคะ อายุ 42 ปีค่ะ คือปัญหาหลักๆของพี่กี้เนี่ย เป็นคนที่ชอบรวบตึง ผมก็เริ่มจะค่อยๆบางไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ย พอเวลารัดผมรวบตึง ต้องมานั่ง shading แบบไล่ให้เห็นกรอบหน้าชัดๆ แล้วก็ทางกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ คุณพ่อเนี่ยมีปัญหาเรื่องแบบว่าผมบางแล้วก็เถิกนะคะ search หาข้อมูลนะคะ ก็เลยมาเห็นรีวิวของที่นี่เนี่ยเฮ้ยผู้หญิงเขามาปลูกกันจริงๆ โอเค ฉันตัดสินใจปลูกเลยดีกว่า วันนี้พี่กี้จะพาไปดูว่าคุณหมอจะแนะนำเพิ่มเติมแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราเข้าห้องไปดูด้วยกันนะคะ คุณผู้หญิงท่านไหนสาวๆท่านไหนนะคะ ที่ยังกังวลว่าการปลูกผมเนี่ยมันจะเจ็บมันจะปวดหรือว่าเขาจะดูแลเราดีไหมทำออกมาแล้วเห็นผลชัดเจนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะที่ Med Master นะคะ อยู่ที่ห้างพรอมเมนาด้านะคะ ท่านไหนสนใจลองเข้าเช็คที่ Facebook ของทางเพจได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ